สวัสดีค่ะ วันนี้เพิ่งเอาธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆนะคะ มาหามาชมต้นจามจุรีใหญ่กันค่ะสวยไหมคะเพื่อนๆ
ไปแล้ว
บรรยากาศดีมาก แล้วก็สวยมากเลยค่ะ มาชมกันนะคะ
โอเค
ให้เพื่อนๆเดินให้เพื่อนๆชมกันไปพลางๆนะคะขอบคุณค่ะที่รับชมคลิป
มาเร็วลูก ต้นจามจุรียักษ์
เขาไม่ว่าอะไรหรอกไม่กัดหรอก
ชงแค่เลียเลีย
เรามามา มากูต้องเลี้ยงมา
ชงแค่เลีย
จะเลี้ยงแล้วผมไม่ยอมไม่เลี้ยง
ใหญ่มาก
จริงๆมุมที่โบถ่ายตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้มันด้วนไปหน่อยเลยไม่สวย
อืม
ถ้าไปถ่ายมุมที่แจ๋ถ่ายเนี่ยสวยมุมด้านโน้นเนี่ยเห็นนะ
โอ้นี่นี่สวย เออ จริง
ด้านมันดูแบบแบบแบบกิ่งมันโอเคแต่กิ่งของโบฝั่งเนี้ยมันด้วนนะตรงนี้พอมันดูด้วนมันก็เลยดูขาดขาด
เออ อื ม อืม อืม
อ่ะ
ใช่ใช่
ก็ไปเปลี่ยนก็ไปมุมนู้นเห็นนะมันเลยดูแบบ
อืมมันดูเลยไม่อลังการเนาะ
ใช่